ครั้งที่ สิบสาม แม้ว่าจะเป็นงานเพียงแค่ ห้า วัน แต่ก็มุ่งมั่นทำหน้าที่กระตุ้นเศรษฐกิจ และตลาดรถยนต์เมืองไทยให้เกิดการตื่นตัวในช่วงกลางปีอย่างเต็มกำลัง โดยมั่นใจว่าด้วยความร่วมมือของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคครัวเรือน จะก่อให้เกิดการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ให้พร้อมก้าวสู่เศรษฐกิจยานยนต์ยุคใหม่ และเป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่ขับเคลื่อนนโยบายไทย สู่ศูนย์กลางยานยนต์ระดับโลก งานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด รถใหม่โปรโดนใจ รถมือสองใหม่แท้รับประกันซื้อคืน พร้อมกับคำขวัญที่ว่าเลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ โดยมีบริษัทร่วมจัดแสดงรถยนต์ในงานประกอบด้วย รถยนต์ใหม่ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ยี่ห้อด้วยกัน Isuzu Toyota Honda Mitsubishi Volvo Mercedes-Benz ในเครือ Primus Group เอ็ม จี Zeekr Deepal และ Aeon ส่วนกลุ่มรถยนต์ใช้แล้วมีผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วชั้นนำจาก ห้า เจ้าด้วยกัน ได้แก่ บี ดี เอส Car Center ดาศรีนครินทร์ โยรัชดา Mercedes-Benz Certified by เค้งหงทอง และ Volvo Select Approved Used Car หนึ่งในภาพจำของงาน Fast Auto Show Thailand คือการเป็นงานแรกและงานเดียวในประเทศ ที่รับประกันซื้อรถยนต์ใช้แล้วที่ซื้อไปจากงาน โดยในปีนี้เราได้เพิ่มเงื่อนไขการรับประกันจากเดิม ห้า ข้อ ห้า ข้อเดิมนั้นคือ ไฟไหม้ จมน้ำ ตัดต่อ ชนหนัก และไม่สามารถจดทะเบียนได้ เรารับประกัน ห้า ข้อนี้มาโดยตลอดนะครับ ปีนี้เราได้เพิ่มเงื่อนไขใหม่ข้อที่ หก คือ รับประกันใหม่แท้ หากผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่ง เรารับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ในปีนี้เรายังเป็นงานแสดงรถยนต์ที่เป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยง ให้ผู้ชมงานสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าร่วมชมงานด้วย ทั้งยังมีการจัดแข่งขัน Strider Racing สำหรับเด็กอายุตั้งแต่ สอง ขวบถึง สี่ ขวบ พร้อมจัดให้มีโซนแสดงรถดัดแปลง เพื่อส่งเสริมและต่อยอดธุรกิจให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และประชาชนที่สนใจ รวมทั้งมีกรุงเทพประกันภัยมามอบข้อเสนอเกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์ภายในงานด้วย
กลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะฮะแล้วก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศผมพูดอยู่เสมอว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยถือเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญนะฮะเราเป็นอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ย จี ดี พี เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นอุตสาหกรรมที่เรามีความภาคภูมิใจ เราสร้างมา สามสิบสี่สิบ ปีจนภูมิใจว่าเราเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ของโลก ซึ่งวันนี้ ตลาดรถยนต์ก็เปลี่ยนแปลงไป ติดกับผลิตภัณฑ์แบบเดิมๆก็ไม่ได้ ประเทศไทยไม่เคยตกเทรนด์ เดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้า เราก็ได้นำเอาการผลิตรถไฟฟ้ารถพลังงานใหม่ นะครับ ยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ มาในประเทศ วันนี้เรามีความภูมิใจที่ อุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์เนี่ยเราผสมผสาน ทั้ง ไอ ซี อี ที่กำลังเดินไปสู่ ยานยนต์พลังงานใหม่ ยานยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าก็มาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย